ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ร่วมกับ True Fantasia คล้องแขนโต๊ะกลม อมยิ้มนำเสนอ กรุงศรี AF Comedy Show Must Go On ครั้งแรกที่คุณจะได้ชมทั้งการแสดงคอนเสิร์ตหน้าเวที และความฮาป่วนวุ่นวายหลังเวที กับน้องๆ AF มากมายไปพร้อมๆกัน พวกเขาเหล่า AF จะรีบไปไหนกัน พบคำตอบได้ในกรุงศรี AF Comedy Show Must Go On 19 มีนาคมนี้ Thunder Dome เมืองทองธานี ซื้อบัตรได้แล้วที่ www.v-booking.com หรือโทร 029009999 กด 4 สนับสนุนเสียงฮาโดย
ถ้าสั่นก็จะถ่ายไม่ได้ <laughs> มันจะไม่เห็นนี่
แต่ละคนน่ะ โอ้โห
อ่าจัดเต็มครับ
แค่หน้าซานิมานี่ก็
สนุกสนานมาก ปกตินะครับ ปกติเนี่ย ผมก็เคยบอกไปแล้วว่าเวลาถ่ายโปสเตอร์คอนเสิร์ตเนี่ยเขาจะมี
ค่ะ